เกาะติดนโยบายด้านสังคมของพรรคการเมืองก่อนเลือกตั้ง 3 กรกฎาคม โดยสำนักข่าวครอบครัว หมายเลข 4 พรรคประชากรไทย
อยากจะพูดเน้นในเรื่องของ การดูแลและพัฒนาเด็กและเยาวชนของชาตินะคะในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของพวกเขาด้วย เท่าที่ผ่านมาเนี่ยดู ในงานที่ทำเป็นส่วนตัวนอกเหนือจากงานการเมืองนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ เด็กและเยาวชนปัญหาของพวกเขาคืออะไรยังไงบ้างแล้วที่ผ่านมา ผู้ที่เป็นรัฐบาล มีนโยบายแล้วก็ได้ดำเนินการแก้ไข ทำให้สถานะของพวกเขาดีขึ้นอะไรยังไงบ้างนะคะนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของพัฒนาการ ของเด็กอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึงเยาวชนเนี่ยอยากจะดูตามวัย พูดโดยแยกตามวัยของเขาเลยนะคะทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยเด็กได้รับการดูแล เด็กในครอบครัวที่ดีก็จะได้รับการดูแลที่ดีนะคะแต่หมายถึงว่าถ้าเราออกไปในต่างจังหวัด หรือไปในพื้นที่ชุมชนแออัดของกรุงเทพและ จังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ที่ทำงานรายวันเนี่ยนะคะแล้วมีลูกเนี่ยเขาไม่สามารถจะมีเวลาที่จะดูแลลูกของเขาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นพี่มองว่า พัฒนาในเรื่องของศูนย์ดูแลเด็กเล็กเนี่ยในกรุงเทพก็ดีหรือในต่างจังหวัดในพื้นที่ห่างไกลก็ดีเนี่ยน้อยมาก แล้วปัญหาที่ถึงแม้ว่าบางแห่งจะมีเนี่ยนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องของบุคลากรที่ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แม้กระทั่งในกทมเองก็ตาม ในบางเขตเนี่ย มีแต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกฝนมาโดยตรงที่จะดูแลเด็กเล็กได้ดีเนี่ยนะคะที่เข้าใจในเรื่องของพัฒนาการของเด็กเล็กเด็กเล็กนี่หมายถึงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ขวบซึ่งเป็นวัยที่พัฒนาการของเด็กในวัยนี้สำคัญมากมันจะเป็นเรื่องของการฟอร์มบุคลิกและอะไรต่างๆและความรู้สึกแล้วก็ ดีเป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดในเรื่องของเด็กที่เขาจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ต่อไปนะคะเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของสมองเรื่องของปัญญาเรื่องของ motor skill ทักษะอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอยากจะเน้นให้เป็นนโยบายไม่ว่าใครจะได้ขึ้นเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะพรรคประชากรไทยเป็นพรรคเล็กๆที่ส่งผู้สมัครไม่ได้ครบทุกเขตแต่ว่า อย่างหนึ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่านโยบายพัฒนาเรื่องของการดูแลเด็กเล็กนะคะให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยที่รัฐเนี่ยเข้าไป สนับสนุนโดยตรงนะคะทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของบุคลากรที่ได้รับการฝึกฝนแล้วก็มีความเข้าใจมีจิตวิทยาในเรื่องของเด็กเล็ก แล้วก็อาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนนั้นๆด้วยต้องสร้างนะคะอันนี้คือต้องสร้างเลยล่ะค่ะว่าให้คนในชุมชนเนี่ยรัฐบาลอาจจะไม่สามารถที่จะเทงบประมาณไปได้มากมายในการดูแลเด็กเล็กนะคะอันนี้ก็พอเข้าใจอยู่แต่ว่าเราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายสามารถที่จะสร้างอาสาสมัครซึ่งเป็นคนในพื้นที่เองเนี่ยนะคะแล้วก็มันอาจจะโยงไปถึงเรื่องของปัญหาหรือว่าเรื่องของ ผู้สูงอายุด้วยเพราะว่า คือพี่มองว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่ว่า60ปั๊บเขาจะแก่ทันทีเลย ที่เรามองว่าเราเรียกกันว่าผู้สูงอายุเนี่ยคืออายุครบ60แต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุจำนวนมากและแนวโน้มประชากรของประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นประมาณเกือบถึง 20% ภายใน10ปีข้างหน้าซึ่งไม่นานเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะต้องเริ่มดูแลกันแล้วว่าประชากรซึ่งกำลังจะแก่ตัวลงเนี่ยและกลายเป็นผู้สูงอายุเมื่อวัยหลัง60เนี่ยบางคนยังแอคทีฟอยู่เลยยังสามารถทำงานทำการมีสมองที่ดี เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะใช้ประโยชน์จากผู้สูงอายุเหล่านี้นะคะเข้ามาช่วยในการดูแลสังคมดูแลชุมชน โดยที่เขาไม่ได้อยู่ว่างๆแล้วเขาก็จะเห็นว่าตัวเขาเองยังมีประโยชน์และมีคุณค่าด้วยคือทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยยัง productive อยู่ต้องใช้คำว่า productive อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะมาช่วยอย่างใช้ผู้แก่ผู้เฒ่าเนี่ยมาดูแลเด็กเล็กในชุมชนของตัวเองเขาอาจจะไม่ได้คิดค่าแรงด้วยซ้ำไปถือว่าเป็นในเรื่องของอาสาสมัครแต่ว่าเป็นความสุขทางใจแล้วก็เขาก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อช่วยชุมชนช่วยสังคมดูแลลูกหลานในชุมชนของตัวเองเนี่ยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็เด็กก็จะมีความอบอุ่นด้วยนะคะอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนโยบายจริงๆแล้วอยากจะเสนอว่า ทุกชุมชนในกรุงเทพมหานครนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนแออัดเนี่ยจะต้องมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่รัฐบาลมีงบประมาณมีบุคลากรให้อย่างทั่วถึง และในต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันในทุกหมู่บ้านเนี่ยนะคะควรจะต้องมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็มีการจัดสรรงบประมาณที่ชัดเจนแล้วก็โปร่งใสด้วยอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นอบต.ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเรามองว่างบประมาณของอบต.แต่ละอบต.เนี่ยไม่ใช่น้อยแล้วอบต.เองทั่วประเทศเนี่ยมีจำนวนมหาศาลมากมายมากเนี่ยแต่ทำไมงบประมาณ แค่ไม่มากเลยนะคะในการตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยมันไม่เคยมีหรือมีไม่ทั่วถึงสักทีหนึ่งนะคะก็อยากจะฝากเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของพรรคประชากรไทยในการดูแลเด็กเล็กแต่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหาของเยาวชน ปัญหาของเยาวชนทุกวันนี้เนี่ยที่หนักที่สุดคือเรื่องของยาเสพติด แล้วก็เรื่องของการติดเชื้อ HIV AIDS การแพร่ระบาดในหมู่เยาวชน ในคนที่วัยประมาณ 17 ถึง 28 นะคะตามอันนี้ตามตัวเลขที่พี่ได้เคยศึกษามาตอนที่ทำงานอยู่ที่องค์การของยูนิเซฟประเทศไทยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น ตัวเลขเหล่านี้เป็นอะไรที่น่าตกใจมากแล้วทำไมเด็กในวัยนี้ถึงไม่รู้จักป้องกันตัวเอง HIV AIDS เนี่ยติดต่อกันได้หลายทางก็จริงแต่ที่มากที่สุดคือเรื่องของการร่วมเพศ เพราะฉะนั้น ถ้าการมีเพศสัมพันธ์ แล้วรู้จักรับผิดชอบรู้จักป้องกันตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาในการติดเชื้อ HIV AIDS แล้วมันก็จะช่วยหยุดยั้งการแพร่กระจายของโรคแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรายงานการศึกษาเขาบอกว่าเด็กเยาวชนของไทยเราเนี่ยนะคะมีทัศนคติที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้เรื่องค่านิยมก็ต้องแก้กัน อีกนานนะคะเพราะว่าตอนนี้มันค่านิยมที่เด็กวัยรุ่นเยาวชนปัจจุบันรู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วและการเปลี่ยนคู่นอนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่กลายเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาสำหรับเขาเนี่ย ตรงนี้คงต้องแก้กันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งพูดกันก็คงจะยาวแต่ เอาเป็นว่าทำอย่างไรให้เขารู้จักป้องกันตัวเองเมื่อคิดจะมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ให้ติดเชื้อ HIV AIDS เนี่ยนะคะอันนี้ในรายงานการศึกษาเขาบอกว่าเด็กในวัยนี้ติดเชื้อมากที่สุดในกระบวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยนะคะซึ่งอันนี้น่าตกใจมากดังนั้นก็คงจะต้องเป็นนโยบายอีกอย่างคือรณรงค์เนี่ย เรื่องทัศนคติของเด็กเยาวชนเนี่ยว่าให้เขารู้จัก ป้องกันตัวเองจาก HIV AIDS แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเยาวชนหญิงเนี่ยนะคะคือ การมีตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ด้วยถ้าเขารู้จักป้องกันก็จะแก้ได้ทั้งในเรื่องของการติดเชื้อ HIV AIDS และการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะคะในความรู้สึกทั่วๆไปถ้าลองหยั่งความรู้สึกของคนเนี่ยจะมีความทุกคนก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ประเทศชาติบ้านเราเนี่ยตั้งแต่เกิดปฏิวัติรัฐประหารกันขึ้นมาเมื่อปี 2500 เมื่อกันยา 2549 เนี่ยนะคะ ความคิดทางการเมืองมันเหมือนกับแตกแยกออกไปเป็นสองขั้วอย่างเห็นได้ชัด แล้วพอมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบวุ่นวายมีผู้เสียชีวิตจากการเรียกร้องประท้วงและอื่นๆที่ผ่านมาและมีการใช้ความรุนแรงจากฝ่ายรัฐเนี่ย ความรู้สึกตรงนั้นมันยิ่งทำให้แล้วไม่ได้รับการเยียวยาเท่าที่ควรในฝ่ายที่เขาบอกว่าเขาถูกกระทำเนี่ยนะคะ คือพี่พูดในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองหนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราก็มองว่าในการเยียวยานั้นนะมันคงจะต้องหาความจริงให้ได้แล้วก็จะต้องเยียวยาผู้ที่เป็นเหยื่อหรือถูกกระทำแล้วก็คนที่พิสูจน์แล้วว่าทำผิดเนี่ยควรจะต้องได้รับการตัดสินแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายแต่ณทุกวันนี้เรื่องเหล่านี้มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเลือกตั้งไปคราวนี้ แล้วในความรู้สึกก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยคนหลายคนมากนะคะคนจำนวนมากจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายไม่ทราบว่าจะเลือกใครเลือกพรรคไหนเข้าไปมันก็อาจจะเหมือนกัน แล้วก็ คงจะไม่ได้คนดีเข้าไปในสภาแล้วไปทำหน้าที่ มันอันนี้เป็นความรู้สึกที่ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะคือเศร้าใจเล็กน้อยที่ว่าระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าไปนั่งในสภาเนี่ยคือสสเนี่ยนะคะมันก็ พอเข้าไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าประชาชนไม่ได้อย่างใจหรือเปล่านะคะคงต้องพูดทำนองนั้นก็มีหลายคนบอกว่าจะไม่ไปเลือกหรือไปใช้สิทธิ์แต่ว่าไม่กา แต่จริงๆแล้วก็อยากจะขอร้องนะคะเพราะว่า ในความ หมดหวังสิ้นหวังเบื่อหน่ายเนี่ย การเลือกตั้งแล้วพยายามคัดสรรคนที่ดีที่สุดที่เราเห็นว่าดีที่สุดเนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในสภาให้มากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นหนทางเดียว ที่เราพอจะมีคนดีขึ้นไปอยู่ในสภาแล้วก็ไปนั่งบริหารประเทศชาติในช่วงที่ประเทศชาติยังต้องทำอะไรอีกเยอะนะคะเพื่อขจัดความขัดแย้งเพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ แล้วก็เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าเจริญเติบโตต่อไปในภายภาคหน้านะคะก็อยากจะเรียกร้องแล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดยังไงก็ตามนะคะ
ติดตามนโยบายด้านสังคมครั้งต่อไปได้ว่าพรรคไหนจะตรงใจคุณกับสำนักข่าวครอบครัวสนับสนุนการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 3 กรกฎาคมนี้